สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการใช้แอปข้อมูลภาคสนามนะฮะ ตัวแอปข้อมูลภาคสนามเนี่ยจะเป็นการบันทึกข้อความนะครับ หรือรายละเอียดนะครับ ว่าแปลงที่ดินแปลงนั้นใช้ทำอะไรบ้าง มีสิ่งปลูกสร้างบนนั้นไหม มีป้ายหรือเปล่านะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ฮะนะครับ พอเมื่อคุณเข้ามาหน้าแรกเนี่ย คุณจะต้องการบันทึกข้อมูลในส่วนไหนคุณก็เลือกเลยนะฮะ แต่ในการสำรวจนะครับ เราจะต้องเริ่มต้นจากการบันทึกดินก่อนเสมอนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ฮะ ก็จะมีการใส่นะครับ รายละเอียดต่างๆนะฮะ ตรงนี้นะฮะ คุณจะเห็นว่าเนื้อที่การใช้ประโยชน์เนี่ย จะต้องถูกแบ่งมาตั้งแต่หน้างานเลยนะฮะว่า อย่างเช่นสมมุติที่เขามี 10 ไร่เนี่ยเขาแบ่งทำเกษตร 9 ไร่อยู่อาศัย 1 ไร่ คุณก็ต้องแบ่งมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งในการบันทึกข้อมูลเนี่ยก็ไม่ยากฮะ เพราะว่าเราได้อ้างอิงจากตัวโปรแกรม ATAG 3000 เวอร์ชัน4 นะครับ แต่ตรงสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเรามีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ ขนาดสิ่งปลูกสร้างเมื่อคุณใส่แล้วเนี่ย คุณต้องการรู้พื้นที่เพื่อจะมาใส่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยใช้เกษตรกรรมเท่าไหร่อื่นๆเท่าไหร่รกร้างว่างเปล่าเท่าไหร่เนี่ย คุณสามารถคำนวณได้จากตรงนี้เลยนะฮะ ตัวอย่างเช่นตรงนี้ผมจะใส่เป็น8คูณ12 ให้ดูนะฮะ นะครับจำนวน 1 ชั้นนะฮะ ครับ คุณคำนวณพื้นที่ตรงนี้เล่าไปกรอกข้างล่างได้เลยนะฮะ นะครับ แล้วก็ในการสำรวจป้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เมื่อสำรวจเสร็จแล้วนะฮะ เราจะได้ไฟล์ CSV มา 3 ตัวนะครับ 3 ตัวประกอบไปด้วยนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ 1 land use นะครับ BU use แล้วก็ size CSV 3 ไฟล์นี่นะครับคือข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เราบันทึก เราก็สามารถนำ3ไฟล์เนี่ยมาแปลงเป็น Excel นะครับ แล้วก็เอาไปทำ VLOOKUP หรือจะกระบวนการยังไงแล้วแต่ใครถนัดนะฮะ ให้เป็นแบบฟอร์มที่กรมกำหนดในการสำรวจปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เขากำลังแจกกันอยู่ได้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวอย่างที่สำรวจมาแล้วนะฮะ ในวิธีการดูฟังก์ชันนะฮะว่าเราสำรวจอะไรมาบ้างนะฮะ นะฮะดูข้อมูลตรงนี้ฮะ สามารถเรียกดูข้อมูลที่บันทึกไปแล้วได้นะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็เดี๋ยวแอดไลน์หรือคุยในไลน์กลุ่มได้นะครับ ขอบคุณครับ